ไอ้ตาเหมือนมึง
ไม่เอาคนฟาร์ม
reset ใหม่หมดเลยอะเหมือน reset ใหม่เลยอะไดมอนเฮดก็รับใหม่ไอ้ตั้มก็รับใหม่หมดเลยทุกคนเหมือนกัน
ในไหนก็จะไหนๆแล้วตั้มปิดเลย
ครับผม
เชื่อพี่
เพื่ออะไร
มาอยู่กับพี่ มาเนี่ยมาเล่นสตาร์ด้วยกันเนี่ยจะได้ไม่เหงา
ไม่ถ้าเกิดถ้าผมอยู่กับพี่อ่ะแล้วในวงการ FiveM มันจะมีอะไรที่ต้องทำอีกอ่ะ
ไม่ก็หมายถึงไงก็มาอยู่เนี่ยกลับมาเหมือนเดิมเนี่ย เออ ไอ ถ้า STAR TOWN เปิดแล้วอะใครผมรับแก๊งนะผมรับใหม่เลยผมเปิดโอกาสให้ทุกคนอะ20สล็อตอะ
ไปไหน
ถ้าใครอยากมาทำกับผมเริ่มใหม่กับผมได้นะ ขอแค่คนมีเวลาเล่นไม่เก่งไม่เป็นไร ผมไม่เอาคนเก่งแล้วเอาคนแค่รู้เรื่องให้เกียรติกัน งงไหมคือให้เกียรติกันแล้วกันอะ ก็พอ คนเก่งก็ให้เขาเก่งไปเถอะให้มันแข่งขันกันไปเราไม่แข่งขันแล้ว
อ๋อพี่ตอนไปไหนเนี่ย จะไปไหน
โอเคป่ะก็สมมุติว่า แก๊งไหนแบบ20เก่งๆก็เออให้เขาไปเถอะผมอยากเล่นเอาสนุกของผมละ ผมอยากได้คนที่แบบเปิดโอกาสให้อ่ะ
พี่ไปไหนพี่ขับเลย
20คน อันนี้จริงจังจริงจังครับจริงจังจริงจัง ไปตมบ้านมา
ได้พี่
นั่นแหละ ก็สอบได้ครับสอบได้แต่ว่าแบบขออายุแล้วก็ขอคนไม่เรียนดีกว่าผมไม่เอาคนเรียนเลย คือใครจะมองว่าแก๊งมันกากหรืออะไรก็พอแล้วผมเหนื่อยแล้วผมอยากเล่นสนุกสนุกแล้วมันก็เล่น story ได้ เอออาจจะมีคนเก่งสัก10คนอีกคนก็ไม่ต้องเก่งมากเล่นรู้เรื่องอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรครับ หาเล่นกันในเมืองไปเพราะว่า20 20นี่มัน เล่นง่ายแล้วอีกอย่างหนึ่งมัน ไม่มีใครกลัวใครด้วยแก๊งแบบมันไม่ต้องกลัวใครด้วยแล้วอีกอย่างมันง่ายไปหมดอ่ะ20 20มันตีอย่างเดียวอ่ะ เออฟาร์มด้วยเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันตีอย่างเดียวบางทีมันก็เบื่อถูกไหม มันก็ต้องหาตัวโจ๊กตัวอะไรเนี่ยในแก๊งอะผมอยากเล่นพวกแบบว่า อ่าเล่นเป็นแนว community อะ ไม่ค่อยอยาก play fight อะไรละนานๆทีแล้วกัน เออ เพราะว่าน้องๆ SMD เก่าอ่ะไอเซตของหลุยอะครับถ้ามาอยู่อย่างเงี้ยมันมาไม่ครบมันจะขาด5คน มันก็ต้องมีคนที่ไม่ได้เข้าอีก งงไหมอีก5คน อีก6ดิถ้าผมเข้าไปอยู่ MD น้องๆมันจะเข้าได้แค่19คน ผมก็เลยบอกว่าเอออย่างนั้นนะมึงไม่ต้องทิ้งเพื่อนหรอกก็ทำเป็นแก๊งใหม่ก็ได้จะเอาชื่อแก๊งอะไรก็ พวกมึงเก่งกันอยู่แล้วอะมีของกันอยู่แล้วอะพวกวาเลนพวกอะไรเงี้ย เซตเนี่ยมันเก่งนะไอ้หลุยอ่ะ มันทำไอ้ที่อยู่คอมมูอ่ะเขาดูเห็นป่ะมันเก่งนะเว้ย ถ้ามันแยกกันมามันก็แบบ มันก็เปลี่ยนอ่ะ เออไฟมันก็เปลี่ยนแต่มันเก่งกันอยู่แล้วผมว่ามันเล่นได้ดีก็ได้ดีอะอย่างนั้นอะ ตึงๆกันทั้งนั้นใช่ใช่คนดูได้ดูไหม ไอ้สตาร์คอมมูโรเพได้ดูไหม ที่ไอ้พวกไอ้หลุยมันเล่นกันอะ โหดนะผมบอกก่อนไม่มันไม่ผมไม่อยากให้พวกมันแยกกันไง ให้เป็นผมดีกว่าเออผมหาใหม่ได้ก็เอาคนดูจากคนดูนี่แหละ ครอบพี่จะทำครอบครัวไหมหรอเดี๋ยวดูก่อนครับ เดี๋ยวดูก่อนอยากทำอะไรใหม่ๆด้วยไม่ใช่เล่นแล้วแบบ อืม ที่หนึ่งของมูลเพเออ โอเคไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับขอบคุณมากครับน้องขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วก็ฝากใครที่มีในกลุ่มใครมีกลุ่มใครมีกลุ่มบ้างครับเลื้อนอ่ะไออิทธิกรแบนออกไปเลยนะที่แบบว่าเลื้อนด่าแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยถามมากๆบางทีผมรำคาญไงตามจริงอ่ะผมมาอยาก stream นะไอ้150 ชั่วโมงอ่ะเพราะว่ามันเล่นชิวๆแล้วก็นั่งคุยกับคนดูมันไม่ได้ worry อะไรอยู่แล้วไง เออแต่ว่าไม่ต้องถามผมมากผมรู้ผมโตแล้วไม่ต้องมาสั่งเหมือนเด็กน้อยอ่ะ มันไม่ใช่อันเรายิ่งโตเรายิ่งรู้อ่ะ เรารู้ผมรู้อยู่แล้วครับแบบไม่ต้องบอกอ่ะผมไม่ค่อยชอบ คือเขาต้องการแบบไหนผมจะไปตรงข้ามอ่ะ คือจะขัดใจอ่ะ เซร่าลง story ดูยัง ไปแล้วครับใครเลี้ยนไออิทธิกรแมนออกกลุ่มไปเลยนะให้เหมือนแบบเออมันไม่ได้อยู่ในกลุ่มอ่ะแต่มันก็ไปของมันเอง ใครอยากเล่นก็รอวันที่ วันที่เท่าไหร่วะวันที่8เปิด ระบบใหม่เมืองใหม่อะไรใหม่หมดเลย วันที่8แล้วผมก็จะรับใหม่ด้วย ทั้งแก๊งเลย รอดูครับรอดูว่าว้าวแน่นอนไม่เหมือนเมืองไหนเลย ของเก่าก็ยังอยู่
You were moved.
ของเก่าก็ยังอยู่ครับ
Hey, wake up.
เฮ้ย ใครมันโป๊กวะ
Sound resumed.
ว่าไง
เฮ้ย
Channel switched.
ว่าไง stream อยู่
User was moved to your channel.
ของเก่าก็ยังอยู่ของเก่าก็ยังอยู่
เอาเหรอ
ของเก่ายังอยู่ครับ แรกจะชวนมึงเล่น Among Us มึงไม่อยู่
กูก็ตอบมึงแล้วนะทำไม
ไม่ตอบนะเพิ่งมาตอบเมื่อกี้นะ
อ่ะมึงลอง เอางี้
อะไร
เอางี้ เปิดแชทให้คนดูดู
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ากูตอบไหม เอาดิลองดู
อ่ะ
จะลงก็บอกคนดูเลยไปครับไปนอนได้แล้วไป8 ชั่วโมงแล้ว มาบอกตอนนี้ใครจะเล่นกับมึงไงเหี้ยหาไม่ได้หรอก
อ่ะดู อ่ะคนดูดูก่อนให้คนดูดูแป๊บ
ไม่รู้หรอกกูตอบไปแล้วอ่ะ
อ่ะดู
แค่นั้นเอง
ผมถามว่า
อ่ะ
อมองอัดไหม
อะไร อ่ะ
มาตอบตอนตี 2:26
อ่ะกูบอกว่าอะไร
เพื่อนทักไปตอนไหน ไอตอนนั้นผม
ตี 1:50
อ่ะไม่ก็ตอนนั้นเล่นอยู่แล้วก็ไม่ได้ดูเลยอ่ะตอบว่าอะไร
ไม่แล้วกูถามหน่อยกูตอบมึงว่า
อ่ะยังไงบอกนะ standby
ยังไงบอกนะ standby รองั้ม
ไม่ก็คือตอนแรกมึงกว่ามึงจะพิมพ์กูก็รอ
ไม่ประเด็นคือกูไม่กูตอบไปแบบนั้นแล้วมึงตอบมาได้ยังไงว่าตี้อยู่หรอ มึงอ่านกูไม่ออกเหรออันนี้ที่กูไม่ได้ว่าตอบหรือไม่ตอบนะตัดเรื่องนั้นไปเลยว่าตอบไม่ตอบ
โอ้
กูแค่อยากรับรู้ในสมองมึงว่ากูตอบไปว่ายังไงบอกนะ standby รอ มึงพิมพ์กลับมาว่า งงตี้หรอ ตอนนั้นมึงประมวลผลว่าอะไรวะ อันนี้กูไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องรอไม่รอนะกูแค่อยากรู้ว่าตอนนั้นอ่ะมึงอ่านคำพูดที่กูพิมพ์หาว่ายังไงบอกนะ
อะไร คนมึงก็ชอบมึงชอบไปเที่ยวผับอ่ะ
standby รออ่ะแล้วมึงมาตอบได้ไงวะ งงตี้หรอ
ก็ใช่ ก็คือมึงชอบไปเที่ยวผับเว้ยมันชอบไปเที่ยวผับเว้ยตอนเนี้ย
ไม่แล้วมึงไม่อ่านกูล่ะว่ากูตอบว่ายังไงแล้วมึงตอบคำนั้นออกมาได้ยังไง เหมือนกูคุยว่ากินข้าวยังมึงตอบกูว่าขับรถอยู่อ่ะอย่างนั้นน่ะคือมึงในหัวมึงคิดประมวลอะไรอยู่มึงตอบคำนั้นมาได้ยังไงมึงอ่านประโยคที่กูพิมพ์ไปอ่ะแล้วมึงตอบแบบนั้นมามึงคิดอะไรอยู่ตอนนั้นอ่ะ
เล่นอยู
<laughs> กูอยาก่รู้ไอ้เหี้ย
เล่นอยู่ครับเฮียครับเพื่อน
พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ดูก็ได้พรุ่งนี้เดี๋ยวเอาแบบกี่คนอ่ะจะเอากี่คนอ่ะ
เอา10
โอ้10กูจะหาจากไหนได้หรอก10 คนอ่ะ
10คนก็มันนะ
อะไร
ผีสอง หรือผีหนึ่งอะ
ได้อย่างก็ได้เดี๋ยวกูลองก็เดี๋ยวเดี๋ยวหาคนที่มันพูดไม่พูดแบบรู้เรื่องอ่ะไม่เอาปวดหัว
หลังสองไหมพี่คิง โอเคเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
ก็เหมือนกันนะไอ้ตากำลังอ่ะ
ฝากสตาร์ทาวก่อน นั่นแหละวันที่8รอนะครับรอเพราะว่ามีหลายแก๊งที่จะมาลงอยู่ครับแบบเยอะมากอ่ะเยอะเยอะทักเข้ามาหาผมเหมือนกันแบบเข้าแก๊งถามว่าเอาแก๊งมาลงได้ไหมมีอะไรบ้างสวัสดิการ ผมก็บอกว่าขี้เกียจตอบรอดูหน้าแฟนเพจเลยครับผมก็ไม่รู้
แจกเยอะแจกเยอะแล้วมึงทำแก๊งใหม่ใช่ไหม
ใช่ทำใหม่เพราะว่ากูไม่อยากให้มันแยกกัน
รับใหม่ไปเนี่ยรับใหม่ไปเนี่ย
รับใหม่หมดเลยเพื่อน เพราะว่ามันได้ของแจกมาแล้วก็มาขึ้นเอาเล็กน้อยกูไม่ขึ้นให้นะอยากอยู่กูขึ้นเอง
ไอ้ตาเหมือนมึง
ไม่เอาคนฟาร์ม
reset ใหม่หมดเลยอ่ะเหมือน reset ใหม่เลยอ่ะไดมอนด์เฮดก็รับใหม่ไอ้ตั้มก็รับใหม่หมดเลยทุกคนเหมือนกัน
อืม ไม่มีบ้านแล้วครับบ้านไม่มีแล้วบ้านเอาออกถูกไหมเพื่อน
ใช่ใช่ เดี๋ยววันที่8นะครับคนดูอย่าลืมมานี่ด้วยเดี๋ยวขอเที่ยวก่อน3-4
โตเพื่อนทำอะไรอยู่
เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไอเอางี้
อ๋อและอีกอย่างหนึ่ง เมืองมีดิ
ปาตาอยู่ปาตา
แล้วแต่นะผมไม่เคยพูดอะไรไม่ดีให้พี่เลยนะ
อะไรเปียกอะไรเนี่ย ได้ข่าวเข้าผับได้เข้าใหญ่เข้าเล็กเลยเนาะ
อย่าไปเปิดให้ใครดูนะมันร้องจริงๆนั้นอ่ะ มันคบกับใครอยู่ไม่รู้มันขอกูบอกว่าถ้าพี่ส่งให้คนอื่น
เดี๋ยว
ว่า
กู save ไว้แล้วกู save ไว้แล้ว
อย่า
เขาเปิดคลิปพี่เปียกอยู่เปล่า
พี่คิงอ่ะอู้ส่งไปวะ
อะไร
มีหมดอ่ะ3
อะไร
เฮียน่าเบื่อเฮีย
คลิปอ่ะ แล้วครับเจอกันครับคนดูไว้รอวันที่8รับใหม่
สวยแล้ว
เอางี้คนดูเอางี้เพื่อนสรุปวันเกิดกี่วัน
ลิงก์ขอลิงก์ดิสหน่อยลิงก์ดิสหน่อย วันเกิดอยู่แค่2 วันอยู่2วัน
วันเกิ ดกี่วัน 2 วันชัวร์นะ
2 วันครับ
2 วันจริงๆนะ
จริง
จริงๆนะ
จริงครับ
อ่ะแล้วมึงจะกลับมา stream ไหนมึงบอกคนดูก่อนนะวันที่สามมึงไม่อยู่อ่ะ
ก็วันที่ 4 วันที่4วันที่4กลับมามันเกิดวันที่3กับวันที่เอ้ยวันที่ 3 4 3 3 กินตื่นมาวันที่4หยุดต่อวันที่6วันที่6วันที่6ครับ
เฮ้ย โอ้ โห ฮะ
ก็3 4แล้วก็5กับเผื่อแฮง นอนคืนหนึ่งเกือบก็ตื่นมา6ก็หยุดลุยเลย
โอ้
เอาก็สตาร์รอ STAR TOWN เปิดอีกตั้ง2 วัน
อ๋อโอเคก็พอดีเนาะ2 วันก็รับแก๊งได้เนาะ
ใช่
เอางี้กูไอ้ตั้มมึงลองดูที่กูส่งให้ในเฟซ
ดูปั๊บ
อ่ะมึงดูเพื่อนกูพิมพ์มาว่า แล้วมึงดูมันตอบกูคำนั้นออกมาได้ไงวะกูอยากรู้หัวสมองว่าตอนนั้นมันคิดอะไรอยู่
ไปซื้อคอมไปรอไปซื้อคอมขอคอมแรงๆนะ กูบอกแล้วว่ากูอ่ะไม่เอาคนโหดไม่ต้องเอาคนแล้วขอคน
โอ้บ้านงานนี่หว่า
เดี๋ยวมาแป๊บนึงคุยงานแป๊บนึงมา
โอเคน้อง คือ กูบอกคนดูไปแล้วว่ากูอ่ะไม่เอาคนโหดแล้วกูอยากเล่นคอมมูแพ้หรือชนะก็ช่างมันแต่กูขอแบบว่า
User left your channel.
เฮ้ย
ขอคนที่แบบว่าโตรู้เรื่องไม่เอาเด็ก
อางี้ผม
เอาแบบชลาแก๊งอ่ะเอาแบบชลาแก๊งอ่ะรู้เรื่องอ่ะหรือว่าเด็กก็ได้แต่ว่าแบบรู้เรื่องไม่เรียนอ่ะ
ได้ไหม แล้วผมได้ไหม
แค่นั้นเอง
แล้วถ้าเกิดผมทำแก๊งใหม่รับแก๊งใหม่พี่ว่าพี่ไหวกับผมปะ
ไหว
ไหวเหรอ
มาดิ
เย็ดบอสตอนบอสตั้ม
ยากอะ งานนี้กูบอกเลยมึงยากว่ะเฮ้ยพี่ยากว่ะ
เอางี้เอางี้ ถ้ามึงอยากได้คนดีๆอ่ะมึงต้องอันนี้เว้ยไหนๆก็จะไหนๆแล้วตั้มปิดเลย
ครับผม
เชื่อพี่
เพื่ออะไร
มาอยู่กับพี่ มาเนี่ยมาเล่นสตาร์ด้วยกันเนี่ยจะได้ไม่เหงา
ไม่ถ้าเกิดถ้าผมอยู่กับพี่อะแล้วในวงการ FiveM มันจะมีอะไรที่ต้องทำอีกอะ
ไม่ก็หมายถึงไงก็มาอยู่เนี่ยกลับมาเหมือนเดิมเนี่ย
คิดถึงสมัยตอนที่เราเคียงบ่าเคียงไหลแล้วพี่เดินตามผมอะ
เอ้ยเพื่อนมึงเคยเดินตามมันด้วยเหรอ
ไม่เคยอ่ะ
เอาดีๆมึงเคยเดินตามมันด้วยเหรอ
ไม่เคยไม่เคย ขอลิงก์ดิสหน่อยดิเฮีย
User joined your channel.
อ๋อ
เข้าดิสไหมอะ
ติดเดิมแหละครับคนดูเดี๋ยวผมไอ้นี่ เฮ้ยเพื่อนมันเกิดเพื่อนแล้วเว้ยจะ29แล้ว <laughs> อีกปีเดียว30แล้วใกล้แก่แล้วเว้ย
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย30อะไรเพื่อนไม่ถึงหรอกโหกู26
แปะ
หาพูดไอ้เหี้ย
เมื่อกี้บอกเองเหรอเพื่อน
เออเอาจะพูดแล้วเอาก็บอก26นะ
โอ้โห
ไอ้ดุยเปียกมันด่ามึงกับเพื่อนหน้าไป30 มึงไม่ได้บอก
อะไรไม่ได้ฟังกูปิดเสียงมันนะกูปิดเสียงมันแล้วนะเสียงมันดัง
มันบอกว่าหน้ามึงไป30แล้วมันบอกอย่างเงี้ย
แหมดูตัวมันน่ะหน้าแบบ38ไอ้เหี้ยแต่อายุยังเล็กอยู่เลยไปก่อนเลยเหี้ยเป็นผู้หญิงกูก็บอกกูรู้แต่ลุงไอ้เหี้ยรุ่นพี่ ขอไอ้เปียกอะมึงโหมึงบอกว่ากูหน้าอย่างงี้
Hey, wake up.
มึงลองไปข่าวพับว่ะ
Hey, wake up.
เขา ก็เห็นเชื่อหน้ามึง
Hey, wake up.
อยู่แต่เขาขอดูบัตรอะ
Hey, wake up. Hey, wake up. Hey, wake up.
อายุ20แล้วครับ ฮัลโหลเพื่อนเปียกบอกให้เปิดเสียงหน่อยอ่ะ
โอ้ย
เปียกบอกอยากขอโทษ
ได้ได้โอเคโอเค
อ่ะ
ว่าไงน้อง
พี่ดาผมไม่ได้พูด
โอเคกูเชื่อเองก็ได้น้อง
เออเฮียพี่ก็รู้ว่าผมจะพูดทำไมอ่ะ
ถูก
โอ้โหเสียงแม่ง
แป๊บนึงนะเพื่อนแป๊บนึงนะ โอเคครับโอเคผมไปแล้วไว้เจอกันเข้าลิงก์
Sound muted.
Discord STAR TOWN มานะครับแล้วก็ใครอยากเข้าแก๊งก็มาแต่ไม่เลือนนะขอแบบเป็นคนโตแล้วก็ไม่เรียนหนังสือ ขอไม่เรียนหนังสือ ขอมีเวลาเล่นอ่ะตามได้รู้เรื่องแค่นั้นพอ เล่นกับผม เก่งไม่เก่งว่ากัน ฟาร์มเป็นขึ้นแก๊งขึ้นของเองเป็นอะไรอย่างเงี้ย เออ มาครับพรุ่งนี้มา โอเคครับไปเจอกันนะครับ